สมบัติเกี่ยวกับแสงที่สำคัญอย่างที่บอกนะฮะ การทดลองของยังพิสูจน์ แล้วว่าแสงเป็นคลื่น นะ แต่จริงๆแล้วแสงก็ มีโมเมนตัม ทั้งที่แสงไม่มีมวล นะโฟตอนไม่มีมวล แต่ว่ามีโมเมนตัม นะเพราะว่ามันส่งผ่านพลังงานได้ ซึ่งโมเมนตัมของแสงจะมีค่าตามสมการนี้นะก็คือสัมพันธ์กับความยาวคลื่น P เท่ากับ h ส่วนด้วยแลมดา นะครับ เมื่อ h คือ Planck constant มีค่าเท่ากับ 6.63 คูณ 10 กำลังลบ 34 จูลวินาที และแลมดาคือความยาวคลื่น นะครับ ปรากฏการณ์ที่ยืนยันความเป็นโมเมนตัมของแสงคือ Photoelectric Effect นะครับและ Quantum Experiment Photoelectric Effect เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเพราะว่าคนทดลองคือไอน์สไตน์ ซึ่งการทดลองเนี้ย เป็นการทดลองที่ทำให้ไอน์สไตน์ได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับ บางคนส่วนใหญ่จะจดจำไอน์สไตน์เกี่ยวกับสมการสัมพัทธภาพแต่จริงๆแล้ว ไอน์สไตน์อธิบายเรื่อง Photoelectric Effect นะเป็นเรื่องสำคัญ นะ ปรากฏการณ์ Photoelectric Effect คืออะไร นะครับ สมัยก่อนตอนที่มันนักวิทยาศาสตร์จะไม่เข้าใจเรื่อง แสงอย่างดีเนี่ย เราก็คิดว่า พลังงานแสงสัมพันธ์กับความเข้ม นะครับยิ่งแสงสว่างมากเข้มมากใช่ไหมฮะก็แสดงว่าแสงมีพลังงานสูง เราเข้าใจแบบนั้น ดังนั้น นะครับ ถ้าเรายิงแสงความเข้มสูงๆนะนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าเราควรจะสามารถทำให้ เกิด อิเล็กตรอนหลุดออกมาได้ นะคือเราให้พลังงานกับโลหะมากพอ ซึ่ง ในความเป็นจริงไม่ใช่ นะครับในความเป็นจริงพบว่า สิ่งที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกมาได้นั้น ขึ้นอยู่กับ พลังงาน ซึ่ง พลังงานของแสงนั้นสัมพันธ์กับความยาวคลื่นตามสมการนี้ก็คือ E เท่ากับ h nu นะครับ เมื่ออันนี้อ่านว่า nu เนาะ n u nu นะ จริงมันคือตัว n น่ะมันคือตัว n เล็กในอักษรกรีก นะอ่านว่า nu มันก็คือ f ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นั่นเอง f คือความถี่ นะความถี่ทั่วๆไปที่เราเรียนแต่กรณีโฟตอนเราใช้ตัวแปร nu นะแทนความถี่ของโฟตอน ในปรากฏการณ์ photoelectric effect เนี่ยพบว่า ถ้าเรายิงแสง นะที่ความถี่ นะ สูงพอหรือความยาวคลื่นน้อยพอเพราะว่ามันตรงกันข้ามเนาะ จาก c เท่ากับ อะไรครับ f lambda หรือ c เท่ากับ nu lambda นะถ้าใช้ตัวแปรไม่ใช่ v นะ nu lambda เราก็จะเห็นว่า ถ้า c เป็นค่าคงตัว นะครับ ถ้า c เป็นค่าคงตัวเราจะได้อะไรครับ lambda เท่ากับ c ส่วน nu หรือว่าง่ายๆความยาวคลื่นมันแปรผกผันกับ ความถี่ นะดังนั้น ความยาวคลื่นมากก็คือความถี่น้อย นะความยาวคลื่นน้อย ก็คือความถี่มาก นะครับ แค่นี้ จากการลอง photoelectric effect พบว่า เมื่อให้โฟตอน ที่มีพลังงานมากพอ หรือ มีความยาวคลื่นน้อยลงจนถึงค่าหนึ่งเนี่ย โฟตอนถึงจะหลุด โทษทีอิเล็กตรอนถึงจะหลุดจากโลหะได้ ก็หมายความว่าคุณต้องให้โฟตอนที่มีพลังงานมากพอถึงจะชนให้อิเล็กตรอนที่ยึดติดอยู่กับ วัตถุเนี่ย กระเด็นหลุดออกมานะครับแค่นี้เองและพบว่าพลังงานของโฟตอนโทษทีพลังงานของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ย นะครับเราสามารถคำนวณได้ สัมพันธ์กับ ความถี่ ก็แสดงว่าพลังงานจริงๆสัมพันธ์กับความถี่ และในการทดลอง photoelectric effect ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือพบว่า ถ้าเราใช้ความถี่เดิมเปลี่ยนความเข้ม แต่เดิมเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าแสงยิ่งเข้มก็คือแสงที่มีพลังงานสูง นะแต่จริงไม่ใช่ พบว่า ให้แสงความถี่เท่าเดิมต่อให้มีความเข้มเพิ่มขึ้น อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาก็ไม่ได้มีพลังงานเพิ่มขึ้น อิเล็กตรอนยังมีพลังงานสูงสุดเท่าเดิม แสดงว่าพลังงานไม่ได้ขึ้นกับความเข้ม นะครับแต่พลังงานของอิเล็กตรอนจะเปลี่ยนแปลงไปต่อเมื่อคุณใช้แสงความถี่อื่น ถ้าคุณใช้แสงที่ความถี่สูงขึ้นก็คือแสงที่มีพลังงานมากขึ้น ตามความรู้ทางควอนตัม นะครับเราจะพบว่าความถี่สูงขึ้นอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาก็มีพลังงานจลน์มากขึ้นด้วย แค่นี้ดังนั้นโดยสรุปของการลอง photoelectric effect ก็คือ นะครับพลังงาน ของโฟตอนสัมพันธ์กับความถี่ ความถี่สูงพลังงานสูง นะครับ พลังงานของอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเราเรียกว่า โฟโตอิเล็กทริก นะโฟโตอิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาก็สัมพันธ์กับพลังงานของโฟตอน นะ ซึ่งสามารถคำนวณได้ ก็เลยสรุป อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยในรายละเอียดของ photoelectric ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ข้ามมาดูที่สมการ จะได้เข้าใจ สมการของ photoelectric effect เนี่ย ก็คือบอกว่า E ก็คือฝั่งของ Input เท่ากับ W บวกด้วย EK ฝั่งของ Input ก็คือพลังงานของโฟตอน ฝั่งของ Output ก็คือพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนกับ Work function Work function คืออะไร Work function ก็คืออย่างที่เมื่อกี้ผมบอก ถ้าคุณมองว่าโลหะหรือตัวกลางเนี่ย มันมีพลังงานที่ยึด อิเล็กตรอนเอาไว้ มันดึงอิเล็กตรอนเอาไว้ นะผมแทนรูปอย่างนี้แล้วกันนะ มันยึดอิเล็กตรอนเอาไว้ อันนี้คือ work function นั้นถ้าคุณต้องการให้อิเล็กตรอนตัวเนี้ย หลุดออกไปได้ คุณต้องให้พลังงาน นะครับ ให้พลังงานจากโฟตอนที่มากพอถึงจะเอาชนะ พลังงาน ยึดเหนี่ยว ระหว่างอิเล็กตรอนกับวัตถุได้ งั้นพลังงานที่โฟตอนแบกมาเนี่ยส่วนหนึ่ง นะพลังงานที่มันแบกมาส่วนหนึ่ง ก็จะไปทำลาย เป็น work function ส่วนที่เหลือก็กลายเป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน แค่นั้นเองนะ โดยสรุปนั้นคุณจึงเห็นว่าสมการมันตรงไปตรงมา ก็คือพลังงานที่ให้ก็คือโฟตอน พลังงาน ที่ใช้ไปก็คือ work function เหมือนกับพันธะยึดเหนี่ยว ระหว่างอิเล็กตรอนกับสาร แล้วก็พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปที่ก็คือพลังงานที่เหลือ นะครับ ซึ่ง พลังงานของโฟตอนก็คือ h คูณด้วยความถี่ นะ hf work function ก็เราก็ใช้เป็นอยู่รูปของความถี่เหมือนกัน แต่เราใช้คำว่า hf 0ก็คือความถี่เริ่มต้น หมายความว่าโฟตอนคุณต้องมีความถี่ อย่างน้อยนะครับ โฟตอนที่เอามาชนเนี่ย ต้องมีความถี่มากกว่าหรือเท่ากับความถี่ขีดเริ่ม ถึงจะเอาชนะ พลังงานยึดเหนี่ยวหรือ work function ได้ แค่นั้นเอง นะครับ พลังงานส่วนที่เหลือก็กลายเป็น พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน นะครับ สมการก็จะมีอยู่ 3-4 สมการนะเขียนมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือเราเขียน F อยู่ในรูปของความเร็วแสงหารด้วยความยาวคลื่น F เขียนด้วยความเร็วแสงหารด้วย ความยาวคลื่น ความถี่จะเป็นความถี่ต่ำสุด แต่ความยาวคลื่นจะเป็นความยาวคลื่นสูงสุด เพราะว่ามันเป็นส่วนกลับของกันและกันเนาะ เลยใช้ lambda max พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอน นะเขียนอยู่ในรูปของ1ส่วน2 mv กำลังสองมองว่าเป็นอนุภาคเคลื่อนที่ หรือเขียนอยู่ในรูปของ ศักย์ไฟฟ้า เพราะว่าในการทดลองเนี่ยเราจะใช้ศักย์ไฟฟ้าในการวัด พลังงานของอิเล็กตรอน นะครับ แค่นี้นั้นเลยอยู่ในรูปของศักย์ไฟฟ้าที่เรียกว่าศักย์หยุดยั้ง Vs นี่คือ ศักย์หยุดยั้งหรือ stopping voltage นะครับ ก็อันนี้คือ ทฤษฎีพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ Photoelectric นะ